สวัสดีจ้า วันนี้พี่รัฐแวะมาทักทายอากาศหน้าหนาวแต่มันร้อนแล้วเด้อจ้า อากาศเปลี่ยนอย่างเร็วเลยเนาะ แกอย่าลืมดูแลร่างกายเด้อจ้า ทางที่ดีแกจิบน้ำบ่อยๆ จิบได้ทั้งวัน น้ำสำคัญที่สุดในร่างกายเราเนาะจ้ะ วันนี้พี่รัฐมากับความดัน แต่ไม่ใช่ความดันทุรังดอกเด้อจ้า เป็นความดันสูงต่ำของร่างกายเรานี่แหละจ้ะ วันนี้ฉันเอาศาสตร์ทางยุรเวทมาบอกต่อกันเลยเนาะจ้ะ ศาสตร์ยุรเวท เกลือสีดำหิมาลัย แกรู้จักกันไหมจ้ะ กับน้ำอุ่นๆ แล้วก็มะนาวเด้อจ้า เช้ามาอย่าลืมเลยเด้อ สิ่งแรก ลองเลยเด้อจ้ะ น้ำอุ่น บีบมะนาวสักครึ่งลูก แล้วก็เกลือสักหยิบมือหนึ่ง ดื่มเป็นประจำ คนๆ ให้เข้ากัน แล้วก็ดื่มทุกเช้าเด้อจ้ะ ความดันเรานี่ก็จะค่อยๆเป็นปกติ ต่ำๆก็จะสูงขึ้น สูงๆก็จะต่ำลง ปรับความสมดุลนั่นแหละจ้ะ ดื่มทุกเช้าเด้อจ้า ลองดูเด้อจ้ะ เราจะได้มาดูแลสุขภาพกับสมุนไพรครัวเรือนบำบัดของเรากันนี่แหละเนาะจ้า